สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดียามแลงๆ ในที่สุดมื้อนี้ก็มาฮอดพี่น้อง ปิดแตงโม ปิดแตงโมขายพี่น้อง ปบหมดเนาะ หมดสีดินมันเจาะ
เฮ็ดหยัง
หึ แนวทางป่า จังแล้ว
เออ
ทางในไสก็เดี๋ยวนี้ หน้าลุ่มผู้บ่
เฮ็ดกระเทินเลย เฮ็ดกระเทินย่านเขาถามว่าไผมาถางไว้นี่สิว่า ไผมาถางไว้นี่ อันเครื่องมือ อันเครื่องเดียวกับถาง
พ่อน้องลีด มารับจ้างถางหญ้าพี่หมอบ เอานมลงมาให้ลูกหน่อยเด้อ เบิดละบ่แบ
โอ้ย มะม่วงต่อยบ่ต้นมะขามน่ะ เจ้าบ่เอาไว้ ผ่ากินเลย
เอาแล้วอีก
แล้วนี่ตีจักหน่วยเฮ้ย
เอาโลดแล้วเนี่ย
เอาหน่วยน้อยเด้ให้เรานะ เอาให้เราแน่ ลงมาแล้วบ่ ไปนำหัวหน้าลงมาเลย
ใส่มาพี่ เบิดแล้วบ่
แม่หน่วยนี่บ่ได้ขาย
ขายก็คือไปโลด
อันน่ะกระสอบ อันน่ะใด
อันหมากโม่เน่าหรอกอ่ะ
พี่อ้ายมึงสิเอามือให้อัน เช้าปิดเลยสบเดียวนี่
มันลงไปนะหันไปเถอะ กระสอบหมากเน่านะครับ เก็บไปบ่โคตร
ทางนี้เด้สะ ปิดขายพี่น้อง ปิดปบหมดสีดินมันจอกิน
เออ เบิดแล้ว
หัวหน้ากำลังลงมา
ยังแต่จุนี่แล้ว ปิดบ่
มันเป็นก่อนหรือมันเป็นน้ำลังไอ้ผุนอ่ะ
เป็นแล้วมันก็เป็น
ให้เทิงหันเด้ใช่ไอ้ผุด เทิง
อันนั้นแล้วมันเขาก็เป็นเลย
ให้น้อยนี่ได้
บ่มี มันเน่าหกหน่วย
มันแล่นให้นั่นได้ ให้ก็กระพุ้ยอยู่หันได้ ปิดรถเบิดเลยพี่น้องเอ้ย ฝากเนี่ยเด้อพี่น้องฝากผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเนาะผู้ใดอยากอุดหนุนก็อุดหนุนได้เนาะคนละ100คนละ50 บาทคนละ100ก็ว่ากันไปเนาะอุดหนุนเนี่ยพี่น้องเอ้ย รูปจมตาย
นั่นแหละจ้า บอกมาว่าไปส่งให้ไทย
ซอยหาซอยซิบพี่น้องอุดหนุนเนี่ยเด้อเนาะรูปจมขากตายเบิดพอ
พ่อได้เก็บนะ เอามันคือลายอยู่สนะ ลายเติบอยู่เนาะ
อาวันน่ะมีแต่ปิดเมื่อต้ม <laughs> หน่วยนี่คือบ่ปิดว่ามันใสเลย
ต้องไห้นอกมันปลูกรังมันล้มเด้
เบิดเลยเด้ปิดไป
บ่ปลูกอยู่ได้ ปีสิมาสิปลูกอยู่ ปลูกปีนี้อยู่นี่ปีสิมาอยู่นี่ปีหน้าเลยปลูกอยู่หน้าเจดำ
ไปขึ้นได้เบิ่งว่าในความร้ายจำได้ล่าสุดกะ
ให้อัน
คุณพี่ทางฝั่งไทยกะ
ให้พอประไคอันอัดน้ำไว้ลูก
โอนมา400 บาทเนาะ
เอาเรื่องอะไรนี่นะ
สิให้ผู้ใดก็ได้ว่าซั่นเนาะ400 บาทเพิ่นว่า
ขอบคุณเลย
1,000 บาท
ข้าวโพดกับพร้อมขายแล้วเด้อพี่น้อง
พี่ทางฝั่งไทยก็400 บาทขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อว่าแต่อันน่ะไปคุณพี่ก็โอนปุบเลยขอบคุณคุณพี่หลายๆที่เมตตา ไปขึ้นไปเบิ่งนำกันว่า
พี่น้องข้าวโพดกับพร้อมขายแล้วเด้อ
จักหมากเนาะ เบิ่งราคามันบาทเนี่ยสิแยกออก2,000 บาทกับ400 บาทเนาะพี่น้อง ข้าวโพดก็หมากใหญ่บ่ได้
ข้าวโพดก็ ใส่แดงยังสีอันไปเอาในมันมาลงตื่มอีกอยู่พี่น้อง หาทึนต่อ เพราะว่า รูปหมักโม่ไปแหละกะ สิไปเอาหมักข้าวโพดมาปลูก หมักข้าวโพดยังว่ามันบ่ได้ดูแลยากปานใดพี่น้องเอ้ย ปิดอีกแหละ มีแต่ว่าหญ้าหากมีแต่ปิดเลย จะเอาขึ้นมาจากโหลดแหละ หมักถั่ว ลงมากินเก็บกินกับก้อยกุ้งก่อน ฝากอุดหนุนหน่อยเด้อผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเนาะ อุดหนุนแตงโม สวนผัก ก็ขอบุญขอบคุณล่วงหน้าเนาะผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านฝากอุดหนุนลูกหลานหน่อยเด้อเนาะพี่น้อง <laughs> เสียงอายหัว อยู่สวนโห เออ
โอ้ย ไปด่าเขาสวยสวยค่ะ ตัวได้แหละตัวมันแตกแท้ด้วย
มันด่าได้ก่อน
นั่นในต้น
แม่เขากินแล้วบ่
วันนี้แข่งกันด้วยมือพี่น้องเสียได้สักความซุกมันนะ มันซุกมาแล้วนะจองเนาะ
หิวน้ำหดเอา
ตัวก็เสียหายบ่ได้บ่ได้
โอ้ย ใจบัดนี้
ดี เบิดแล้วบ่ลูก
เอากูเมื่อละได้บัดนี้
เบิดคักบ่
หาผูกว่าผูกว่าได้บัดนี้
ล่าสุดเนาะยอดโอนกับ 2,400 แต่ว่าราคานี่ก็สิบ่ฮอดพุ่นเนาะสิเฮาเก็บไปมามันสิหลายกว่าแต่ว่า
เกิบฉันอยู่ไหน
โอ้ ยลงมาเลย
กูถือเลขนะวะนะ
แม่อาเต้ถือเลขสิมาเมา10,000 บาท
เลขมาเมาโม่
พี่น้องแม่อาเต้ถือเลขสิมาเมาแตงโม10,000 บาทขอบคุณหลายๆพอดีวัดสวนแม่อาเต้เอ้ย <laughs> อ้วน เจ้าสิเอาหลายบ่แน่อ้วน
โอ้ยเน่มเบิ่งมะม่วงก็บ่เป็นตาแซ่บแต่สู
เอาบ่วงมาดูจ้องจ้อง
เอ้ย
นะอ้วนมาอย่าง
มันมามาหมกโม่อยู่บ่
ก็บ่เลย
บ่ทางแก๊ส
มาสมัครใหญ่มัน
ตัวใดสุกตัวใดเหิม
สุกเบิด
ใหญ่กว่าช้างกู
กสิลูกกสิกล้าขายเนาะ
สินั่งอยู่รถ จะคือบ่อยู่ห้านนะแม่ใหญ่เขียว
บ่ได้
อาเต้
จะเก็บไป
เออโทรศัพท์แม่เขียวเฮานี่
ตัวได้ห้องไม่เที่ยวน่ะ
อันเนี้ย
ต้นนี้บ่
แม่นตัวนี้
บ่ อันไม่ใช่เขียวเห็นยังข่อยเห็น อันลูกใหญ่ๆน่ะให้หน้า
ไปหลีกเขาโพดจนว่าหมุนอุ้ยปุ้ยมาสู่นี่บ่
ก่อนมันบงกินแล้วนะเฮ้ย
ควันมนุษย์ได้ห้องอยู่บ่แหละ
เห็นยังก็แม่
โอ้ยขวัญมันบ่ตายซ้ำนี่มือมันนี่
กูเดียวเห็นอันลูกใหญ่ๆ
บ่เฮาก็เห็นคือกัน
เนื้อสายเออตัวนี้
มือมัน
จ้ะ
นะ
ตาย
อ้วนเขาเจ้าเห็นยังนะไหหน้าเจ้าน่ะ
เออคุดนั่นน่ะคุดคุ้มปลูกอันมะข้าว
บ่มาขุดตอนดินแก่นๆนี่
เออตอนนี้บอกแก่นหาใครใครกับบอกคุดเลย
และ
โอ้ยคนน่ะมันอยากเหม่อย่ำบ่เป็นตาหั่นแหละ
ถ้ามาหาเบาปลากะตะกี้น่ะว่าตะปง
แด่นไปยังอันนั้นน่ะ
ฮะ โอ้ยสวยสัไปกิน